ท็อป LAZYLOXY เผยภาพแรก เบียร์ เดอะวอยซ์ หลังมีดราม่า จากกรณีที่ก่อนหน้านี้แรปเปอร์ดัง ท็อป LAZYLOXY นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดครั้งแรก เตือนสติชาวเน็ตปมดราม่า เบียร์ เดอะวอยซ์ โดยในโลกออนไลน์นั้นเกิดเป็นแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียร์เดอะวอยซ์หลังมีข่าวรูปหลุดของเบียร์เดอะวอยซ์ ซึ่งท็อป LAZYLOXY ได้โพสต์ระบุข้อความว่าถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายที่อาจจะมีหาดอกจันแต่ไม่มีสมอง แล้วออกมาแสดงความคิดเห็นโง่โง่แบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงหลังจากกำหอดอกจันตัวเองเสร็จแล้ว อย่าลืมกำเงินกันไว้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าล่าสุด ท็อป LAZYLOXY นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเผยภาพล่าสุดอดีตคนรักเบียร์เดอะวอยซ์ ขณะวิดีโอคอลให้กำลังใจ หลังมีดราม่าปล่อยภาพโดยเขานั้นได้เผยภาพผ่าน ไอ จี Story แท็ก ไอ จี เบียร์ เดอะวอยซ์ พร้อมอีโมจิชูสองนิ้ว ก่อนที่จะโพสต์ข้อความว่าใครที่โพสต์หรือความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม เพิ่มเติม ส่งมา ไอ จี นี้ได้เลยนะครับ